วันนี้ก็พบกับช่องพุทธศิลป์นะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้ได้ลงเหรียญรุ่นแรกอาจารย์ปานนะครับ มีทั้งหมด สี่บล็อกนะครับ ที่ทันท่านกับที่ไม่ทันท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาดูบล็อกจมูกแตกนะครับ ซึ่งไม่ทันพอท่านนะครับ บล็อกจมูกแตกก็จะมีหลักๆนะครับสองบล็อกสองสองแบบก็คือจมูกแตกน้อยแตกน้อยในรุ่นแรกดูที่เส้นนะครับ กับจมูกแตกมากนะครับ จมูกแตกมากก็มีเยอะ ซึ่งเวลาเราดูเนี่ยบางบางที่ก็ราคาเช่าหาจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าทำไมบางเหรียญหลักพัน บางเหรียญหลักร้อยพันสามพันห้าบางเหรียญสองสามร้อยยังหายากบางทีก็ขายไม่ได้นะครับนี่นี่ดูนะครับ จะคล้ายกับรุ่นแรกเนาะอามด้วยแต่ว่าเวลาเลือกหาแนะนำเพื่อนๆเลือกนะครับ ดูหลังเหรียญนะครับ ไม่ว่าจมูกแตกน้อยจมูกแตกมากพยายามเลือกอ่าด้านหลังที่หลังใบไม้นะครับ ที่มันเป็นเส้นโค้ง เส้นโค้งลงมานะครับ แล้วก็โค้งไปเลยนะครับด้านนี้นะครับ พยายามอย่าเลือกที่เอาสองตัวอย่างนะครับดูหน้าก่อนอันนี้จมูกแตกมากเห็นไหมเส้นจมูกแตกเส้นใหญ่เลย แล้วก็จมูกแตกน้อยนะครับพยายามเลือกที่ใบไม้โค้งนะครับ เห็นไหมโค้งมาแล้วก็โค้งออกเลยนะครับ ไม่อยากไม่หักเข้าอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นบล็อกแรกๆนะครับบล็อกจมูกแตกแรกๆเลยนะครับ ซึ่งเวลาเช่าหาก็จะอยู่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับ แล้วก็บล็อกจมูกแตกอันที่สองจมูกแตกมากนะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นจมูกแตกมากหมดเลยนะครับนี่แตกมากนะครับรุ่นที่สองที่เราเห็นก็จะเป็นใบหยัก เราเรียกใบอะไรดีเนี่ยอ่าใบหยักก็คือโค้งมาจากข้างบนลงมาข้างล่างก็หยักเข้าไปนิดนึงนะครับนะครับ โค้งมาแล้วก็หยักเข้าไป ตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกเสริมบล็อกหลังๆนะ เท่าที่สังเกตนะครับก็เท่าที่สังเกตเขาเล่นหากันก็จะราคาก็จะอ่อนลงไปหน่อยนึงนะครับนี่นะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่มียังหาไม่ได้หรือชอบจากสะสมก็แนะนำว่าเก็บบล็อกจมูกแตกไปก่อนนะครับ ผมแรกๆผมก็เก็บจมูกแตกนี่แหละนะครับ เก็บแล้วอาราธนาถึงพ่อท่านว่าเออสักวันหนึ่งก็ขอให้ได้บล็อกใบอำตันใบไม้เกินนะครับ ได้ขึ้นคออ่ะทีนี้เทียบสามเหรียญดูความแตกต่างหนึ่งอ่าจมูกแตกน้อยจมูกแตกมาก จมูกแตกมากสองบล็อกนะครับ ดูด้านหลัง ดูใบไม้นะบล็อกจมูกแตก ถ้าเป็นผมผมจะดูใบไม้ ด้านหลัง อ่า โค้งรับกัน เห็นไหมครับ โค้งเข้ามา อีกอันนึง โค้งแล้วหยักเข้าไปนะครับ พยายามเลือกที่เป็นแบบนี้นะ พยายามเลือกที่เป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นบล็อกแรกๆนะครับ ตัวบล็อกเสริมอาจจะเสริมมาเยอะจนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับ ซึ่งจมูกแตกน้อยเนี่ย ก็จะเป็นแรกๆเลยนะครับ แต่แนะนำว่าให้ดูขอบหลังหลังใบไม้นะครับ ถ้าเป็นอำตันอำเกินก็ดูข้างหน้านะครับ ใบไม้เกินด้านซ้าย แล้วก็ดูตัวอำ แต่นี้ก็อำอำก็จะตันเหมือนกันหมดนะครับ เป็นอำตันเหมือนกันหมด ดูแค่ใบไม้ด้านหลัง อ่าดูแค่จมูกแตกมากแตกน้อยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นหลักเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณครับผม